สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนทุกท่านนะครับ ดูสเปคผ่าน CPU-Z บนตัวคอมพิวเตอร์โปรดของเรานะครับ ปัจจุบันนะครับเราสามารถดาวน์โหลดโปรแกรมที่ชื่อว่า CPU-Z เพื่อทำการดูสเปค ไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู Mainboard นะครับ Memory หรือว่ากราฟิก Inter เอ่อกราฟิกนะครับ จี พี ยู ต่างๆ บนเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราว่าตอนนี้เราใช้สเปคไหนบ้างนะครับ ขั้นตอนแรกก็ให้ทุกท่านทำการดาวน์โหลดตัว CPU-Z ลงมาทำการติดตั้งนะครับ แล้วก็ทำการเปิดตัวซอฟต์แวร์ CPU-Z มันจะมีแท็บอยู่ด้านบนนะครับ ค่อนข้างมีหลายแท็บ เรามาดูแท็บแรกนะครับ มันก็จะบ่งบอกว่าเฮ้ยตอนนี้เราใช้ ซี พี ยู อะไรนะครับ ในตัวอย่างก็จะใช้เป็นในส่วนของ Intel Core Ultra เจ็ด หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าห้า เอช นะครับ ตัวนี้เราสามารถเอาตัวรุ่น ซี พี ยู ไป search ในหน้าเว็บ Intel ได้นะครับ ในส่วนนี้มันก็จะบอกรหัส code name ด้วย แล้วก็จะบอกว่าตัวนี้ Notebook ตัวนี้นะครับ ใช้เป็น Socket สองศูนย์สี่เก้า นะครับ ในส่วนนี้ด้านล่างมันก็จะมีบอกว่าเฮ้ยมีใช้ หก นะครับ หก แปด อี L สอง แอล พี คืออะไรเราสามารถ search ในหน้าเว็บดูได้นะครับ ในส่วนของตัว P ก็ย่อมาจาก Performance Core นะครับ Efficiency Core นะครับ เรื่องประหยัดไฟต่างๆ แล้วก็ Low Power นะครับ ในส่วนนี้มันก็จะบอกว่าเฮ้ยแต่ละสเปคคืออะไร เราสามารถดูได้นะครับ ในส่วนนี้ ต่อมาเมนบอร์ดมันก็จะบอกว่าตัวนี้เป็นรุ่นตัว เอช พี นะครับ พอดีผมใช้ในส่วนของตัว เอช พี Support Assistant เดี๋ยวเปิดให้ดูว่าตัวนี้มันก็จะเป็นในส่วนของโมเดลนะครับ EliteBook หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ ในส่วนนี้มันก็จะมีบอกสเปคต่างๆนะครับ ว่าใช้เป็นชิปเซตของอะไรนะครับ ผู้ผลิตก็คือเป็น เอช พี โมเดลอะไร แปด ซี เอช สอง นะครับ ส่วน bus ก็เป็น พี ซี ไอ Express สี่จุดศูนย์ พวก BIOS เวอร์ชันต่างๆ เราก็สามารถดูได้นะครับ Memory ก็จะเป็นแบบ ดี ดี อาร์ ห้า ที่เป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ ก็คือเป็นซิงเกิลตัวเดียวเลยในส่วนของ Memory เอ่อในส่วนของพวก ซี พี ยู Memory จริงๆเราหลังจากที่เราดูรุ่นจาก ซี พี ยู ตัวนี้นะครับ เราก็เลื่อนลงมา มันก็จะบอกว่ามีกี่ core นะครับ ในส่วนนี้แล้วมันก็จะมีบอกว่า Support อยู่ที่ RAM เป็น แอล พี ดี ดี อาร์ Speed เท่าไหร่ พวกนี้เราสามารถดูได้นะครับ พวกนี้เราสามารถมาดูรายละเอียด จี พี ยู มันก็จะบอกว่าเป็น Intel Arc Graphics นะครับ เราสามารถมาดูได้ มันก็จะมีในเรื่องของ Resolution ต่างๆ พวกนี้เราสามารถลงเลื่อนลงมา แล้วก็จะมี ซี พี ยู เนื่องจาก ซี พี ยู ตัวนี้มันเป็นตัว Ultra เนอะ Ultra มันก็จะเพิ่มในส่วนของตัว เอ็น พี ยู เข้ามา เอ็น พี ยู นะครับในการจัดการในเรื่องของตัว เอ ไอ นะครับเราก็สามารถมาดิวดาวดูได้นะครับ พวกนี้เราก็กดไปที่ Graphic Interface เห็นไหมครับ มันก็จะเป็น Intel Arc มันก็จะบอกเลยนะครับ ในส่วนนี้เราก็เข้ามาดู ถ้าเราจะดูจากตัว Task Manager ในตัว Windows สิบเอ็ด เองนะครับ มันก็จะมีบอก ซี พี ยู บอก Memory บอก Disk บอก Wi-Fi เอ็น พี ยู จี พี ยู นะครับ ก็ตามที่เรานะครับ ซี พี ยู เรา support หรือเปล่า เท่านี้มันก็จะเป็นวิธีการดูคร่าวๆนะครับ ในเรื่องของตัว CPU-Z ในการดูสเปคต่างๆของคอมพิวเตอร์ต่างๆ โดยปกติก็จะดูในส่วนของ ซี พี ยู Mainboard แล้วเราก็ไป search อีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของหน้า Google ว่าเอ้ยสเปคเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เท่านี้ก็จะมาสอนทุกท่านนะครับ ดูในส่วนของตัวโปรแกรม CPU-Z เพื่อให้ทุกท่านได้ดูว่าตอนนี้สเปคคอมพิวเตอร์ของเราเป็นแบบไหนนะครับ ก็ท่านใดที่ชื่นชอบวิดีโอนี้นะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเฮียเอกหลังเซียร์ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ